สวัสดีครับ นี่คือพระโรจน์นะครับ เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินทราย น่าจะเป็นปางประทับนั่งและด้านบนน่าจะมีพญานาคเนาะคล้ายๆ ปางของประจำวันเสาร์นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากหินทรายศิลปะทวารวดีครับ อายุร่วมพันปี ที่ขุดค้นพบนะครับที่ใกล้ๆบริเวณวัดพระโรจน์ที่ ตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อพศ 2510 แต่ปรากฏว่าพศ 2514 ได้ถูกขโมยเนี่ยมาโจรกรรมไป ตามประวัติกล่าวว่าได้ลากหลวงพ่อเนี่ยไปมีรอยลากและโจรเนี่ยมันได้โปรยดอกไม้ไปตามทางไปด้วย ไม่รู้จะเป็นการแก้เคล็ดหรือเปล่า นะครับและพระองค์นี้ได้หายสาบสูญไปจากวัดเมื่อปี 2514 ลุเข้ามาปี 2537 ชาวบ้านนะครับ ก็คงคิดว่าคงตามหลวงพ่อมาไม่ได้แล้ว ก็เลยสร้างรูปจำลองเป็นพระโรจน์เหมือนกันนะครับ โดยอ้างอิงจากภาพถ่ายก็คือได้พระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมานะครับ และนี่ก็คือตำนานของพระโรจน์แห่งเมือง อุบลราชธานีครับ